สน.แสนแสบ ช่วงสืบคดีแสบ
สวัสดี สวัสดีจ้า ฮัลโหล อยู่ข้างในนั้นนะ ไอ้น้องยังเอ๋ย วันนี้พี่เงาะเขาก็มา พี่เงาะเขามา เขาอยากมากอดมาหอมด้วยแหละ โอเคเลยแหละจุดนี้เขาก็มาง้อคืนดี เออมาง้อกันแหละ เขาก็อยากให้ในส่วนของการหอมแก้มและส่วนของ ในส่วนของการจับเข่าคุยกันว่ายังไงดีนะแม่คุณเอ๋ยแม่คุณของพี่เงาะ หอมยังหอมแก้มกันยังเอ้าหอมดิหอมดิ
คุณคิดว่าคุณแน่เหรอครับ คุณคุณคิดว่าคุณแน่เหรอครับ คุณมานั่งครับ
แฟนรักกันดี รัก
กูทำอย่างนี้เพื่ออะไรเนี่ยฮะ เพื่ออะไร
มาถึงช่วงนี้นะครับช่วงสืบคดีแสบ
ครับอาร์ต
เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่าเหตุอันใดทำให้เขาต้องทำตัวเป็นเงาะขนาดนี้
ครับอาร์ต
เราต้องเข้ามาคุยกับเขาสักนิดหนึ่งนะครับต้อนรับนะครับแท็กภรัณยูครับสวัสดีค
ครับอาร์ต
ครับผมสวัสดี
รั
สวัสดี
ครับพี่
บ
ครับคุณแท็ก
สวัสดีพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เผือกครับ
ตัว
ครับ
คือ
ใหญ่ด้วย
ครับ
โอ้สุภาพ
คือวันนี้อยากถามอะไรถามได้เลยครับพี่ คนละหมัดครับพี่
โอ้ย
อ๋อฮะ
ถามได้ถามได้เลยครับพี่
ไม่
คนละหมัดเลยใช่ไหมฮะเอาเป็นว่างั้นแท็กถามตัวเองแล้วตอบตอบตัวเองเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม อ๋อ อะไรครับพี่
กลัวกลัวไม่หรอกแท็กน่ารักมาสบาย
เออมา
ครับผมมา
สบายสบายสบาย
ครับพี่
เมื่อกี้เห็นคลิปกันไปแล้ว
เอา ใช่คลิปนี้บอกว่าตอนนี้ยอดวิวนี่แสนกว่าวิวแล้วนะ
นะ แสนกว่าวิวแล้ว
เออขึ้นมารวดเร็วมากแต่อืม
ก็เป็นเหตุการณ์ที่แท็ก
เออเออเออ
ฮะ
ค่อยๆน้ำเสียงอะไรพี่ไม่ต้องไม่ต้องดุขนาดนั้นพี่
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อ
ครับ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 
สบายสบายพี่น้องครับพี่เออ
โอเคโอเค
ก็
ก็ได้
เป็นเหตุการณ์ที่แท็กนะ
เออ เออเออ
ใช่ใช่
ก็แต่งกายเป็นเงาะนะตัวดำเลย
เออเออ
งงมากมันคืออะไรคืออะไรไม่เข้าใจไม่เข้าใจเอ๊ะมันคืออะไร
ก็คือง้อกันนี่แหละ
อ๋อ
ครับ
ง้อกันนี่แหละ
ครับ
นะแต่งตัวเป็นเงาะทาตัวดำครับครับ
พี่สองคนดูเก่งๆนะครับพี่ พี่สองคนดูเก่ง
เก่งเพราะกล้ามแท็กนี่แหละครับผมเออ
เออครับผม อ่ะถ้างั้นเล่าที่มาที่ไปสักหน่อยว่าการเป็นเงาะป่าเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ครับ เออ เออภารกิจนี้มันเกิดขึ้นได้ไงฮะ
ๆคือคือตอนแรกเนี่ยหอมเนี่ยง้อผมถูกต้องไหมฮะเขาจะทาหน้าขาว
อ่าเราเห็นกันอยู่ก็ทาหน้าขาวเป็นนางรำเลย
ทาหน้าขาวแน่นอนว่า เราจะไปง้อเขาเนี่ยเราควรจะทำอะไรดี
อืม
อ่า
นะครับผมเราก็คิดธีมมาคิดธีมมาอ่ะเอาเงาะละกัน
อืม อืม
ครับ
เงาะมันต้องทาตัวดำ
อืมอืม
เราก็ลงทุนทาตัวดำไปเลยเพื่อง้อเขา
ง้อที่บ้านเอ่อง้อที่บ้านเนี่ยมันเบไป
อ่าอ่า
ง้อตึกนี้เลยละกัน grammy ไปเลยให้มันจบจบไปเลย
อ่า อ๋อให้มันแบบมาสถานที่แบบเปิดเผยไปเลย
คือถ้ามาก็มาเต็มมาเลย
อ่าอ่า
ครับ
อืม
ครับ
ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ฮะ
แล้วงี้ถามถึงสาเหตุได้ไหมว่าไป
ครับพี่
เออ
งอนไปอะไรกันน่ะทำไม
เรื่องอะไร
เพราะตัวเองครับผมเพราะตัวของตัวเองฮะเอาตรงนี้เลย
ถึงต้องง้อขนาดนี้ เหรอ นี่ยอมรับนี่ลูกผู้ชายนะ
โอ้ดีแมนมากแมนมาก
ครับผมตัวของตัวเองครับพี่
เราทำผิดเราก็ต้องง้อถูกต้อง
ยอมรับเลยครับผม
อื
อ่าแล้ว
ม
อือฮึ
ทำไมถึงคิดว่าต้องใช้วิธีการเป็นเงาะป่าในการเงาะเงาะในเงาะเงาะเอ้ยในการเงาะ
แสดงว่า คดีต้องแรงหรือเปล่า
เออ
คือแน่นอนว่าผมกับเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติครับพี่ ทำอะไรทำเหนือเหนือครับพี่
อ่าอ่า
นะครับผมก็จัดเต็มไปเลยครับ
ครับ
อืม
เอาให้มันสุดๆไปเลย
ทำให้เต็มที่
ครับผมเพราะอย่า
อ่า
แล้วแล้ว
ลืมนะครับว่าชีวิตหนึ่งมีครั้งเดียวเราไม่รู้ว่าอีกหน่อยเราจะทำแบบนี้กับใครหรือเปล่าคิดแล้วก็ทำเลยหรือว่าไม่คิดทำไม่รู้
อืม คือนานๆจะเจอคนบ้าอย่างนี้ทีนะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าอย่างนี้ได้ผลทุกคนนะ
เออ
ถูก
เออเออ
เออแล้วเราวางแผนคิดว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบความสำเร็จไหมฮะแท็ก
ก็ทำมาเต็มขนาดนี้ถ้าไม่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 โอเคผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่
เอาเราทำให้ดีที่สุดนะ
เอาไม่ดีสุดครับ
ไม้ตายสุดท้าย
เออแล้ว
สุดท้ายแล้วครับ
ตาตัวดำเลย
สุดสุดท้ายหายโกรธไหม
อืม
ก็โอเค
อ่
อ่า
ก็โอเคนะ
า
โอเค
ก็โอเค
โอเคยิ้มแป้นเลย
เออ
เออ
ก็พากลับไปที่ที่บ้านแล้วคุยกันต่อ
แล้ว ล้างยากไหมล่ะตัวเออแล้วทำไง
ยากครับพี่ผมต้องไปล้างที่ฟิตเนส grammy ข้างล่างครับผม
เหรอ
โอ้โห
ครับ
อ๋อเพราะมันกลับบ้านไม่ได้นะ
ใช่พี่อุ้ยอยากกลับบ้านเลยอายเขา จริงๆมันสีทาตัวโดยเฉพาะแต่มันล้างออกยากครับพี่เพราะมันมันติดติดนานนะพี่
มันเป็นสีทาตัวโดยเฉพาะเลยหรือว่าอะไรฮะ โหยากนะ อืมอืม
ครับผม
ครับเอาไปง้อได้นะ
อืมอืม
อ๋อครับ
อืม
เวลา
เราไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอ๋อ
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นไม่เขาเขาเขาแนะนำที่ที่แท็กชี้นี่คือ
อ๋อ
ใช่แนะนำ
แนะนำเออ
อ๋อครับ
เพราะ
ไม่
ครับครับ
อย่าลืมนะตัวเราตัว
ได้จะมีเรื่องมีราว
entertain เลยนะ
ครับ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 
ได้ข่าวชอบเข้าออฟฟิศนะเราอ่ะทำไมมีมีงานอะไรแถวนั้นป่ะ
ชอบทำงานชอบทำงานเออชอบทำงานชอบไป
อ๋อ
เออ
ทำงาน
เออพี่เผือก
เออเออ
ทำการ
อีกคนนะครับผม
ครับครับครับ
อย่าเป็นลูกไก่ในกำมือนะครับได้ข่าวว่าถ้าสมมติโทรมาตอนนี้กลับบ้านได้เลย
เออ
กลับบ้านได้เลยดุมากเลยแท็ก
โอ้ใจถึง
เขาที่ใจถึงเราไม่เหลืออะไรเลย
คนอย่างเงี้ยเจริญ
เออ
ต้องต้องต้องศึกษาแท็กไว้นะ
เออ
เออเอ๊ะกำลังเข้าใจผิดว่านี่เป็นพิธีกรใช่ไหม
อืม
<laughs> แล้วมาถามพวกเราสองคน
เหมือนเราโดนต้อนไงไม่รู้
เออ
ครับพี่
มันก็มีกระแสคนที่เข้ามาหาก็มี
ครับพี่
อ่า
คนที่ชอบก็มี
ครับ
คนที่เข้ามาบอกว่าอุ้ยคู่นี้ชอบสร้างกระแสชอบเป็นข่าวเราคิดไงแท็ก
มันก็มี
คืออยากจะบอกว่าคนอย่างผมหรือว่าคนอย่างเขาเนี่ยไม่ต้องการกระแส
ถูกต้องนะ
อืม
ครับผมเพราะว่าแน่นอนว่ามีงานไม่มีตลอดทุกคนสองคนนี้มี
อืม
มีอยู่แล้ว
งานมีงานเต็มอยู่แล้วครับพี่กระแสนี่คือ
อืมอืมอืมไม่จำเป็นต้องต้องสร้างข่าวอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับเพราะอย่าลืมนะครับถ้าสมมติเราเป็นคนปกติเราก็ตามง้อตามงี้ปกติอยู่แล้วครับพี่
อืม อ
อ่
ลิ้นกับฟัน
ืม
า
ครับพี่ยังไงมันก็ต้อง
มีปัญหากันบ้างอยู่แล้วมันต้องมีการเจอกัน
มีมีมีปัญหากันบ้างครับพี่
ต้อง
บ้างนะ
ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องความรักนั่นแหละเป็นเรื่อง
อ่ะ
อ่าฮะ
การง้องอนกันนั่นแหละ
วันนี้นะฮะเรามีคำถามซึ่งไม่ใช่จากเราสองคน
ได้ครับพี่
เป็นคำถามจากผมว่าคุณแท็กน่าจะรู้จัก
อ้าว เหรอ
อ่า
เนี่ยไอตัวรู้จักเนี่ยตัวดี
เป็นคำถามจากคนวงใน
วงในในสุดๆเลย
ครับพี่
คำถามแบบอินไซต์ล่ะ
save ตัวเองด้วย เออให้คนอื่นเขาถามไป
ไอ้นี่โยนคนอื่นเลย
ดีละ
ครับ
ครับ
คนแรก
อืม
คำถามจากคุณ เอ
คุณเอ
รู้จักคุณเอไหมฮะ
รู้จักไหมฮะ
เอารู้จักครับ
อ่า
อ่า
คุณเอครับสงสัยอยากถามอะไรแท็กเชิญครับ
อยากจะบอกว่าเมื่อวานนี้จริงๆเราไม่ได้ตั้งใจเลยเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็เตรียมแผนอะไรกันมา ก็ไม่ได้รู้เรื่องแผนกับเขาเลยค่ะ ก็จับพลัดจับผลูเพื่อนชวนบอกว่าเออไปทำธุระที่ grammy เนาะเป็นเพื่อนหน่อยตอนเช้าเช้าเลยแหละ เรียกว่านอนน้อยมากวันนั้น ก็เลยไปด้วยเสร็จปุ๊บก็ไปเจอเหตุการณ์นี้แหละ ถ้าเกิดว่าเป็นงานหน้าจะงอนจะง้อจะอะไรกันอีก อยากให้ co กับเอ่อ organize บริษัท organize แล้วก็จ้างให้มันเป็นกิจจลักษณะไปเลยเละจะได้ไม่ต้องฉุกละหุกไปเอาฝาถังขยะมาแต่งอะไรบ้างก็ ไปนั่งอยู่ตรงข้างบันไดบ้างอะไรก็ไม่รู้เออ
เอ่อ
ครับผมคืออยากจะบอกทีมงานอย่างนี้เลยนะครับ
ว่า
คุณไม่ควรไปสัมภาษณ์นะครับผม จริงๆนะฮะ
<laughs>
ผมนั่งฟังอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่าใจความสำคัญคืออะไร
เออ
อะไรน้ำอันไหนเนื้ออันไหนเกาเหลาผมไม่รู้ ประเด็นนี้ข้ามครับ
เออข้ามไปเลย
ผมไม่รู้จริงๆ เอาตรงๆ
เออ ยังไม่รู้จะตอบอะไร
ไอ้แบบแบบเป็นอะไร
คุณเอเนี่ยคือใครก็ยังไม่รู้เลย
เขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นใคร
คือเขาเป็นเพื่อนในกลุ่มนั่นแหละครับผม
เขาเขาเต็มนะฮะเขาเขาเขาเต็มดีนะฮะ
มันไม่เต็ม
ครับครับครับ
คนอย่างนี้ไม่เต็ม
ลิ้นไก่สั้นไหมลิ้นไก่สั้น
มันมัน
คือตอนแรกมันยาวแหละแต่มันกระแดะทำเป็นสั้น จริงๆ
คำถามแรกขออนุญาตข้าม
ครับผมข้ามครับไม่รู้เรื่อง
มันฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
โอเค
ครับผมแงะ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 อะไรไม่รู้
พูดเสียเวลา เสียเวลากับ อี เอ มากเลยนะครับ
ครับผมอ่ะต่อต่อ
คุณเอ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 
อ๋อคุณเอคุณเอโทษฮะ คำถามต่อไป
จากใคร
เออใช้ใช้คำแบบนี้ได้เหรอ
ได้บ้าง
เออได้บ้าง
อ่า
คำถามต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะปกติกว่าคุณเอหรือเปล่า
ครับ
อืม
เพราะชื่อของเขาคือ Lady Gogo โอ้
โอ้อันนี้ข้ามเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
ข้ามเลย
ลองฟังดูก่อนเผื่อจะรู้เรื่อง
ไปดูก่อน
Lady Gogo อยากรู้อะไรจ๊ะ
ยัง
เออ
โอเค สวัสดีค่ะโกโก้นะคะโกโก้แสนอร่อยค่ะ เป็นบุรุษใกล้ตัวเออเพื่อนใกล้ตัวแท็กกับหอมอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะ ก็ฝากถึงคุณแท็กพระรันยูและคุณต้นหอมด้วยนะคะว่าในการทะเลาะกันครั้งต่อๆไปเนี่ยอยากให้คิดธีมมาล่วงหน้าเลยว่าจะให้เป็นแบบไหน เพราะว่าที่ผ่านมาคุณดีเจอาร์ตขึ้นชิวเขาเป็นคนคิดแล้วค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน ซึ่งล่าสุดเนี่ยไม่มีคุณดีเจอาร์ตเพราะว่าคุณดีเจอาร์ตเขาติดถ่ายรายการอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เลยนะคะก็ มึงออกคุณทั้งคู่นะคะก็อย่าทะเลาะกันเลยนะคะเหนื่อยนะคะแล้วก็ลำบากเพื่อนในส่วนของเพื่อนก็เหนื่อยแต่ถ้าเกิดอดใจไม่ไหวจริงๆมันต้องทะเลาะไม่งั้นมันจะแย่ก็คิดธีมแล้วส่งไลน์มา
No.
โอเคครับ
ครับ
คนนี้นะฮะ
ครับ
อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาอยู่เขาใหญ่ใช่ไหมครับตอนที่ตอนที่อัดคลิปมาถูกต้องไหมฮะ
ว่า ส่งตรงมาจากเขาใหญ่
ดีแล้วครับผมได้เวลากลับเขาใหญ่แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
คนหรืออีเห็นหรือละมั่ง
ครับผมแล้วขอถามหน่อยเวลาอัดทำไมมือไม้ต้องเป็นยังไง คือทำไมอยากให้รู้ว่ายังไง
เออ เออเออนี่ไง
O O ไอ ซี หรือว่า
นี่ไง
ครับ
คำถามนี้ก็ไม่รู้จะตอบไงมันถามหรือยังเนี่ย
คือไม่แน่ใจว่านี่คือคำถามหรือแสดงความคิดเห็น
เออเออเออ
ครับ
คือไม่รู้อะไรกันแน่นะฮะ
ครับผม
เออก็โดยสรุปว่าไม่ทะเลาะกันก็ดี
อ่ะนี่คือข้ามไปไหม
ไม่ทะเลาะกันก็ดีแต่ถ้าแต่แต่แต่ถ้าทะเลาะเนี่ยก็ทะเลาะเบาๆเรื่องเรื่องแบบ soft ๆหน่อยเพราะ
คราวหน้าอ่าอ่า อ่า
อ๋อ
ว่าไม่รู้จะเอามุกไหนแล้วไปเล่นแล้ว
เออ
เออ
ครับ
มันซ้ำแล้วนะ
อ่ะโอเคมีมีคุณผู้ชมถามมาบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ยจะมีจัดธีมอะไรไหม
ครับ อืม
เวลาเวลาถ้าเกิดทะเลาะกันอีกจะมีธีมอะไร
ฮะ
มีเตรียมไว้ล่วงหน้าไหม
เออ
คือคือทะเลาะคงไม่ทะเลาะแล้วแต่
ฮะ
อืม
ธีมอย่างอื่นนี่คงมี
อ่
นั่นเนี่ย
ครับ
แต่เป็นในในเหตุการณ์วาระ
า
ใช่วาระอื่นๆ
อื่นๆ ไม่ต้องมาง้อกันแล้วอืม
ใช่พยาบาลบ้างละครูบ้าง
อ่
เออเออดี
ละ
านั่น
ดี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 
เอ
น่ะ
ซีท
อ
แน่
รูซีทรู
มาสิดูเออ เออ
ทางนี้ของเราทางนี้ของเรา
ไอสาย entertain นะนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้สาย entertain
สาย entertain อ่ะ คำถามต่อไป
ครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทเหมือนกัน
ใช
ครับ
เป็น่รุ่นน้องนะที่สนิทสนมกับคุณต้นหอม
คือ พี่แท็กภรัณยูกับพี่ต้นหอมเนี่ยไม่ต้องการสร้างกระแสแต่คนนี้ต้องการเกาะกระแสเข้าไปด้วย
อ่า ใช่ใช่ ทำดีเจมานานไม่ดังสักที
ครับ
ไปพบกับคำถามของน้องดีเจดาว
ไป
ถ้าโกรธกันอีกคราวหน้า จะง้อแล้วแต่งตัวเป็นอะไรคะพี่ อีกอย่างหนึ่ง จะทำอะไรปรึกษาพวกน้องบ้าง พวกน้องงงไปหมดแล้วตอนนี้ คราวหน้าแต่งตัวเป็นอะไร คิดก่อนดีๆ ต้องแปลกกว่าเดิม และต้องเด็ดกว่าเดิมอีกนะ รู้ยัง
ดูนิ่งเลยนิ่งเลย
นวดนวดมือแล้ว
คืออยากจะบอกนะ
ว่า
ถ้าเจอตัวนี้ก่อนก็เอาตัวนี้ก่อนนะ
โอ้ยตัวนี้ on tour ด้วยนะโอ้ตัว
อะไรนะ
เออ
นี้ถึงไหนถึงกันนะ
นี่ไง พอดีเจอตัวนั้นก่อนไงพี่เออแล้วก็เลยก็เลยรักตัวนั้นก่อน
มัน เอานะ คิดซะว่าเรากินเนื้อเปื่อยอยู่
อะไรนะ
เกาเหลาเนื้อเปื่อย
ใช่
โอ้ยยุ่ยเลยอะ ยุ่ยเลยอะ
อ่าโอเคโอเค
ตอบไม่ค่อยตรงประเด็นแต่เราชอบ
ยุ่ยเลยอะ
เออ
นะตัวนี้นะตัวนี้แจ่มนะ
เออตัวนี้แจ่มนะแต่ได้ข่าวว่ามีตัวแจ่มกว่านี้อีกนะ
ดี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 
มีตัวแจ่มกว่านี้อีกมี
มีเหรอ
ฮะ
อีกมีอีก
มีเหรอ
มี
เจ้าของคำถามข้อต่อไปแท็ก
ครับ
เสียดายที่ไม่ได้ลงหลุมนี้โอ้โห
คนนี้คือใคร
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนนี้นี่ เสียแน่นเนอะ
อวบอวบอัดโอ้ตับตับตับอย่างนี้เลยอะ
ตับไหมตับตับไหม เหรอ
ตับตับ
โอ้ย
ใช่ พอเอาโซ่ล่ามอ่ะ
เสียงนี้คุ้นๆ
เออ
คนนี้แรง
หนึ่งคำถามค่ะ มงกุฎตกลงไม่คืนจริงๆเหรอคะ ฮะอ๋อผิดรายการ <laughs> ถามแท็กเนาะ แท็ก ถามคำดิไอ้ที่ผ่านมาเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะทาตัวดำเนี่ย สร้างภาพหรือเปล่า อยากได้กระแสเหรอได้รับความสนใจเหรอ อยากเป็นข่าวดิ ทำลงไปวะ
น่ะ
เชิญครับ
อ่าเดี๋ยวขอถามก่อนนะครับ
ครับครับ
รายการนี้มึงกูได้ไหม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าแท็กใช้คำว่าผมแต่เราจะเข้าใจคำว่ากูแล้วกัน
เอาอย่างนี้ ไอ้ผู้หญิงคนนี้
ไอ้ผู้หญิงคน
อ่า
นะครับ
นี้
ผู้หญิงคนนี้
ครับครับ
อ่า
เป็นตัววางแผนเลยครับผม
อ๋อไอ้ตัวไอ้ตัวนี้เห
อ๋อ
เป็นตัววางแผนเลยครับ
รอ เออเออเออ
เป็นตัวคอยเซตทุกอย่าง
ครับ
อ่า
ไม่จะเป็นดาวเอโก้ช่างแต่งหน้าครับ
เออ เออ
อ่า
เขาเป็นคนเซตหมดเลย
ครับ
ครับผม ผู้หญิงคนนี้
อ่าอ่าเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจ
อ่ะถ้าถ้าถ้าไหนก็พี่เข้าใจนะ
ครับครับครับ
เราเข้าใจเราเข้าใจเราเข้าใจ
เข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจเออ
อ่าเราเข้าใจเราเข้าใจ
เออเออ
ถ้าเป็น A B C อันนั้นก็ E นะ
อ่
อ๋อ
เออเออเออ
าอีอีนะอีเออ
เออเออ A B C E นะเออก็เป็นคนเตรียมงานทุกอย่าง
อ่า
อ๋อรู้หมดทุกอย่าง
ครับผม รู้หมดทุกอย่างครับ
ตั้งแต่ตอนหอมง้อแท็ก
ถูกต้องเขาก็รู้
เขาก็รู้
อ๋อ
ครับผม
พอแท็กจะง้อหอม
เขาก็รู้
อ๋อไอ้นี่กุมความลับไว้ทุกอย่าง
รู้ไหมว่าใคร A B C E ตัวไหน
อ่า
นะครับผม
อ่าอ่าตัวนี้นี่เอง
ตัว
อ๋
ตัวนี้นี่เองเออ
นี้ ครับ
อ
โอ้ยตัวนี้
นี่ตัววางแผน
ตัววางแผนครับ
แล้วทำเป็นมาตั้งคำถาม
ครับผมสตอ
เออเห็นไหมไปเหนือก็ฝากซื้อมาด้วยนะสตรอเบอรี่
เอ อ เออส
เออ
ไปใต้ก็ฝากซื้อส
ตรอเบอรี่
เออ
ตอมาด้วยเออ
เออ เออเออเออ
เออ
อ่ะอีกหนึ่งคำถาม
ครับ
อันนี้เราถามเองนะ
สุดท้าย
อ่าได้ครับ
อ่า
อืมอืมอืม
อ่ะนะฮะ
ได้ครับพี่เผือก
ก็อยากจะตรงเนี้ยเป็นโอกาสแล้วที่อยากจะให้แท็กเนี่ย
ครับ
พูดกับต้นหอม
เออ
อยากจะบอกอะไรกับต้นหอมผ่านทางรายการสน.แสนแสบครับมีอะไรพูดเลยฮะ
ก็คืออยากจะบอกว่าเอ่อ คือเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่บอกตรงว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนพี่น้องกันมาก่อน
ครับ
นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราต้องมาโคจรกันเรามาต้องพบปะกันหรือว่าเราต้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่านิสัยบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนกัน
อืมอืม
นะครับก็รู้อยู่ผมเนี่ยก็บอกตรงๆว่าไม่ใช่คนดีอะไรมากก็เป็นเจ้าชู้คนหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับแต่ทำไมถึงยอมเปลี่ยนให้กับผู้หญิงคนนี้ได้
อืมอืม
ก็เพราะว่าคำเดียวครับเพราะว่ารักแค่นั้นเอง
โอ้โห
ครับ
นี่แหละลูกผู้ชายนะฮะรักนะครับ
ล่าสุด ล่าสุดผมเห็นใน ไอ จี ของคุณแท็กภรัณยู
ครับ
ครับ
ลงรูปตัวเองแล้วก็เป็นเพลงผู้ชายในอย่างฉันใช่ไหมฮะพี่เบิร์ด
อืม
ครับผมของพี่เบิร์ดฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋
พี่เบิร์ด
ครับผม
อ
ซึ่งเพลงนั้นนี่คือเหมาะเหมาะมากกับการที่จะชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งเราจะไม่เปลี่ยนแปลงให้ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่
ครับ
อืม
คือถ้าเกิดชอบเราเราก็เป็นแบบนี้
ทำให้ดีที่สุด
แต่ถามว่าผมเนี่ยบอกตรงว่าสเปคหอมไหมไม่ใช่เลยนะหอมหอมชอบคนเนี้ยบ
อืม ครับ
ชอบคนไม่มีรอยสัก
อ่า
อืม
นะครับชอบคนที่แต่งตัวดีเสื้อทรงเสื้อเชิ้ต
อืม
มาเจอผมนี่หน้ามือกับนี่เลยนะ
อืมกับหลัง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 
ธรรมดา
พูดได้ใช่ไหม
เอ
อ๋อไม่ได้
อใช้คำว่าหลังเท้าดีกว่านะครับ
หลัง ชอบกินโอวัลตินนะเออ
อ๋อ เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
เถิบเถิบหน่อยเถิบ
นี่กลัวเหรอกลัวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่กลัวแท็กไม่ทำไร
ครับ
ไม่ทำอะไร
ไม่ทำอะไร
อ๋อ ใจเย็นสิ
สุดท้ายแท็กสุดท้ายจริงๆ
ครับพี่
อ่า
แท็กมองความรักครั้งนี้กับต้นหอมยังไงอนาคตวางไว้กันไกลแค่ไหนเราคาดหวังอะไรกับความรักครั้งนี้แค่ไหนครับแท็ก
คืออยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่แน่นอนว่าถามว่าวางแผนอนาคตไหมวางแผนครับผมแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ครับ
อืม
เราขอประคองวันนี้ให้ดีสุดพรุ่งนี้ให้ดีสุดแค่นั้นครับพี่
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันขีดเส้นของมันเองครับ
อื
อ๋อเดี๋ยว
มมองระยะสั้นเอาวันนี้พรุ่งนี้ก่อน
ครับ
อ่ะมันขีดเส้นเอาไว้แล้ว
อืม ครับ
ครับผม
แต่มีอีกหนึ่งคนที่ขีดเส้นเอาไว้ให้เหมือนกัน
ครับ
นะฮะกับ วี ที อาร์ ตัวนี้นะครับไปชมกันครับ
เฮ้ย
คือหอมอยากจะถามนะคะ ว่าถ้าเกิดให้แท็กเลือกสักอะไรที่เกี่ยวกับหอมสักหนึ่งอย่างเนี่ย แท็กจะเลือกสักรูปอะไร และจะสักไว้ที่อวัยวะส่วนใดคะ
โอ้ยเอาแล้
เอาแล้วเอาแล้ว
ว เรื่องนี้ ต้องตอบแล้วฮะแท็ก เคยคิดอยากจะออกแบบรอยสักให้กับต้นหอมไหมฮะ
นี่ไง คืออยากจะบอกเลยนะที่มารายการเนี้ย
ครับ
ฮะ
อืม
เพราะเขานะ
อืม
งานครอบครัวนะ
ครับครับครับครอบครัว
ถามตรงๆเถอะได้ค่าตัวเท่าไหร่ผมยังไม่รู้ คนอย่างผมเนี่ยต้องครึ่งแสนนะถ้าค่าตัว
เออ เอ อนี่นี่นี่
นะครับ ถ้ามาร้อยสองร้อยสองสามไม่เอานะ
ไม่เอานะ
อ่าไม่มาไม่มา
ครับ
เออ
ให้นะ
ผมแต่ต้องตอบใช่ไหม
เออเออ ต้องตอบต้องตอบ
ใช่
คือถ้าจะสักรูปเขาสักซอยสักที่เนี่ยผมคือแน่นอนครับผมผมจะไม่สักคนคนที่ผมรัก
อืม
นะครับผมผมแค่จะเก็บเขาไว้ในหัวใจก็พอ นะครับแค่นั้นพอครับพี่
ครับครับครับดีมากดีมาก
จบรายการยัง
จบแล้ว
ถ้าจบรายการเนี่ยผมจะได้รู้ว่าผมรับตังค์กับใคร
อ๋อ ไอเราก็งงตั้งแต่ตอนต้นรายการเออพี่อาร์ตครับ
เออ เออ
ประสานงานคือคนไหนฮะ ไอเราคิดว่าเอ้ยแท็กคอแห้งหรืออะไรเจ้า
เพราะอย่าลืมนะครับประสานงานไม่ได้โทรหาผมตรง
ครับครับ
เออ
โทรหาหอมแล้วก็มาส่งที่ผม
ต้นหอม อ๋อต้นหอมดิวให้นะฮะ
นะครับ ใช่ครับที่จริงวันนี้ผมว่าง
ครับครับครับ
อ๋อ
ผมต้องมาทำงานให้เขา
ครับครับ
เพราะงานเอาหน้า
เออเออ
เพื่อจะไม่โดนเจ้านายว่า
เออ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 
ครับครับ
นะครับ
เอางี้เอางี้เรื่องเงินลองติดต่อต้นหอมดู
เออ
ทางเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ไม่ไม่ครับติดต่อไม่ได้ฮะ
ทำไม
ติดต่อยังไงยังไงก็ขาด
ไม่ได้แน่นอน
อ่ะวันนี้ก็ได้รับคำตอบนะครับจากหนุ่มคนนี้
ครับ
ครับผม
ครับ
ตอบด้วยความจริง
ครับ
อ่า
ใจมาจากหัวใจลูกผู้ชายคนหนึ่งเคลียร์กันทุกประเด็นนะครับสำหรับแท็กพระรันยู
อืม สุดท้าย สุดท้ายตอนนี้คือรักกันดี
รักกันดีครับ
แล้วก็ดี
รักกันดีนะครับอ่ะสำหรับคู่นี้
ทางเราก็อวยพรนะฮะ
ครับผม
ให้คบกันไปได้นานๆนะแล้วก็ไม่ต้องง้อกันแล้ว
ครับผม ผมก็อยากอวยพรพี่สองคนด้วยครับผม
ครับผมเอารับพร
อ่าว่าไงครับ
ก็
จากหลวงพ่อ
เราก็
ครับครับ
ทำตัวดีๆนะ
ครับ
อะไรที่ entertain แล้วก็ลดละเลิกนะครับมีเมียแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับเส้นเนี่ยพระรามกรุงพระรามเก้า
ครับ พี่แจ๊ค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 
เส้นรัชดา
เอาเอาพี่แจ๊คพี่แจ๊คเอาแค่เรื่อง entertain พอ
โอเค
ครับครับครับ
สถานที่ไม่ต้องระบุครับ
ครับครับครับ
ส่วนพี่เผือกครับผมนี่พระเอกร้อยล้านของผมพันล้านของผม
ครับผมครับ ครับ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 
อย่าซื้อของในอินเทอร์เน็ตมาก
ไอ้นี่รู้ด้วย
นะครับอย่าซื้อของอะไรพวกรองเท้าใหม่ๆพวกอะไรพวกหมวกอะไรไม่ต้อง
ครับครับ ผมจะประหยัดขึ้นครับคุณแท็กครับ
เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อสร้างครอบครัว
ครับ
ได้ครับแท็กครับ
นะครับผมฝากด้วยนะครับผมและที่สำคัญ
ครับครับครับ ครับ
ภรรยาอนาคตหรือว่าเมียอนาคตอย่าไปกลัวครับผมนะฮะอย่ากลัวจริงๆ
ครับ โอ้เหรอ เราต้องแข็งใช่ไหม
เราต้องแข่งครับ
ต้องสู้นะ
ต้องสู้ครับผม
ครับครับครับ
เดี๋ยวโทษนะฮะแข่งมากแล้วต้องแต่งตัวเป็นเงาะแบบนี้เหรอฮะ
อะไรนะครับ
เออ
วันนี้รายการอะไรนะ
โทษโทษโทษ
สนแสนแสบ
สอนอแสนแสบสอนอแสนแสบ
อ่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับแท็กภรัณยูให้เกียรติรายการสนแสนแสบนะครับขอบคุณ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อาร์ตขอบคุณมากครับพี่เผือกครับขอบคุณท่านผู้ชมฮะขอบคุณมากครับ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับสน
ครับ แสนแสบครับ
สักครู่เดียวครับ
อ่ะแท็ก
สอนอแสนแสบ